มะละกอพี่น้อง ดกคักดกแน่โอ้ย
Happy birthday.
หน่อยว่าสิย่างอันหญ้าเพิ่นถืกฝนพี่น้องเบิ่งมีต้นคูน
ไปโกโก้เข้าบ้าน พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
ทางรถไฟอยู่ข้ามกลางบ้าน
อากาศดี
แล้วก็ต้นสำสาใหญ่
วันนี้อากาศดีมาก
ดี มาบ่โอเค เดี๋ยวเด้อ เห็นแม่น้อยบ่ โกโก้ อีกไปตองกล้วยเมื่อเมืองฝรั่ง ฝนก็สิห้ามพี่น้อง มีแต่แนวอยู่ใกล้ มาคุยเนาะ เฮ้ยเฮ้ย
โกโก้ถอย
มันจะว่ามีไฟปุ้ยปุ้ยยกก็ต้องเปิดไฟ ต้องปิดไฟลูก ต้องเปิดไฟนะคะ โกโก้ก็อย่าเข้ากล้องนะ เอาไปตองกล้วยไปทอดกระต้ม
หิมะกิบกิบ
ต้นดอกลำดวน เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดเด้อจ้า พามาเบิ่งต้นดอกลำดวน ดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษจ้ะ มีใบจังซี่พี่น้องใบเพิ่น ใบยาว รีแหลมแหลมดอกให้กลิ่นหอมเย็นๆแล้วก็ผลกินได้แต่ตอนนี้ยังไม่มีผลแล้วพี่น้องนี่ โอ้ย อันนี้ พ่อปุ้ยเอาไว้มันใหญ่นะ เอาไว้มันใหญ่ซะเอากินอันนี้ ไปเขาเข้าไปบัดนี้อู้ คือฝนสิตกนี่ กลับเข้าบ้านต้นบักเบนบ่นี่ ต้นหมากเบน ได้แล้ว ได้สองหัว สองหัวพ่อ โอ้ย บักม่วง บักม่วง บักย่อม บักซีดา บักซีดาซื้อเอาจ้ะ แต่บักม่วง ต่อยเอานี่แม่พี่น้องไม่สาว ปุ้ย นี่มีสาวเนาะปุ้ยเนาะ ปุ้ยเสียไม่น้อยเดี๋ยวนะ สีก้นอันนี้สีก้นเอาอัน ถ้าก้นเอานอคาพี่น้อง ก้นเอานอคาเมื่อเมืองนอก โอ้ยจะแนวอยากได้ เห็นแล้วก็มีแต่แนวอยากได้ อุ้ย นอคามาอยู่เลิกเถอะบัดนี้ ดินงามแฮะ ดินงามนอคาก็งาม
มะม่วงข้าง
คาหน่อยคือคาใหญ่
ไม่ได้มะม่วงข้าง
เอา มันข้างบ่ สิกลนเอาหัวอัน เอ้ยพี่น้องเนี่ย ผมมีมือกล้องได้บัดนี้ จับไป จับไปถ่ายไปค่ะพี่น้อง โอ้ยเอา ก้นนอคาไปให้โบก่อนปุ้ย โอ้ยเสียม <laughs> เสียม เสียมครับเสียม นั่น คาหน่อยบ้านเฮาบ่ โอ้อันนี้มันคาหน่อยว่าแม่นคาใหญ่ โกโก้ หวานอีหยังเนาะนี่ สวย มาใหม่ พันธุ์ใหม่ค่ะ ชอบสุดคือดอกนี้นะคะ นี่ มานี่มานี่มานี่เป็นคล้ายๆต้นบอนนะคะพี่น้อง น้ำลาย ต้นมะพร้าวน้ำหอม ยาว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  ทางพุ้นไปกันทรารมย์จ้ะ จักกิโล 9 กิโลไปกันทรารมย์ ก็บ่ไกล มาทางนี้ไปศรีเกษ 26 กิโลจ้ะ ทางพุ้น อันนี้ดอกฮัก ดอกรักค่ะ